สวัสดีครับผม yiamx อยู่กับผมและเกม fifaonline สาม เทพศูนย์ Cash นะครับ ตอนนี้เลเวล เจ็ดสิบสอง แล้วก็มีของมาให้เราเปิดแล้วนะ เอ๊ะ ผมเป็นโรคอะไรชอบเปิด transfer ก่อนอยู่เรื่อยเลยนะครับ อ่ะเอาขายขายขายก่อน มาเปิดไอเทมกันเลย มีการ์ดหลักๆ ก็มีพวกบวกสองถึงบวกห้าอะไรนู่นนี่อย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดเลยแล้วกันเนี่ยเจ้าพวกนี้ทั้งหมดเลยนะ ดูว่าเราจะมีโอกาสได้นักเตะมาในทีมบ้างไหมนะครับ มีบางอันก็เกิดจากการทายฟุตบอลนะครับ ใครได้ทายฟุตบอลนะครับ ก็อยากจะติงไปว่ามีให้ทายทีมเหย้ากับทีมเยือนก็โอเค แต่ทำไมมึงไม่มีให้กูทายว่ามันจะเสมอกันด้วยนะครับ กูจะได้มีโอกาสทายถูกมั่งไง ที่แบบว่าเกมไหนมันเสมอกันก็คือผิดทั้งสองฝั่งเพื่ออย่างกับสิบเอ็ดไฮโลนะครับ อย่างกับ จี เอ็ม เขย่าไฮโลแล้วออกสิบเอ็ดไฮโลกินเรียบเหรอจะบ้าเลยมันก็ต้องมีทายเสมอสิครับ เออ ในเมื่อคุณไม่มีอัตราการต่อรองใช่ไหมเออ โอเคเดซเจลามอนนะครับ ที่พูดไปนี่ไม่ได้เกี่ยวกับเกมตรงไหนเลยนะ แต่ว่าก็ขอระบายนิดนึงนะ เออ จริงๆมันน่าจะมีให้แทงเสมอนะครับ หรือเขามีตรงไหน ไม่รู้ ผม ผมลองดูแล้วมันไม่มีไง เออ นะครับ อ่ะ เปิด เปิดพวกอย่างนี้ก่อนนะ ไอ้พวกบวกสองถึงบวกห้าเดี๋ยวเปิดทีเดียวนะครับ เท่าที่คนเขาเปิดมาก็ยังไม่เคยเจอใครเปิดได้ดีจริงๆนะ โอ้ย ลองดูนะครับ โอ้ย เบนเทเนอร์ โอเค ศูนย์เก้าก่อนแล้วกัน เป็นตอเลสอย่างเดียวแหละ อย่างอื่นไม่มีราคานะครับ ทีละใบ ทีละใบ โป๊ะเบยปีเตอร์ขวด เออ เจออเล็ก โอเค นี่บวกสองกันรัวๆเลยเหรอ เอาบวกอื่นแม่งได้ไหมล่ะ เออ บวกสามกาเบียน อัพบอลละฮอนะครับ โอ้ย บวกสองค่าปี ปีอะไรมั่งอะ ไม่รู้ เปิดไปเดี๋ยวรู้เอง เอ้ย แลมพาร์ด เปิดไปเดี๋ยวรู้เอง โอเค เลเวล เจ็ดสิบสอง ได้เท่านี้ใช่ไหม ขอบวกห้าสักตัวสิ โอเค ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบวกสอง ไม่ส่วนใหญ่แล้วแม่งทั้งหมดนี่แหละ บวกสองนะครับ มีบวกสามมีไอ้บอลฮอตัวเมื่อกี้ เท่านั้นเอง สรุปเลย ไม่ได้ตัวอะไรข่าวทีมนะครับ เพราะฉะนั้นก็สู้กันต่อไป รอเลเวลหน้าละกันเนาะ เออ เลเวลนี้มันไม่ได้แล้วไงนะครับ ดูซิมันได้ตัวอะไรนะครับ ปีเตอร์เช็คยังไม่ได้เทรดเวลเลยเนี่ย ยอมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะพยายามเล่นให้อัพเร็วๆแล้วกันเนาะ